ทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตของคุณกันด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คนหล่อนะจ๊ะเป็นคำถามแทนใจของน้องๆหลายๆคนด้วย
ขอบคุณครับ ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเห็นทำงานหนักเยอะแยะมากมายค่ะคุณกัน
ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้ผลงานนะครับก็มีผลงานละครซิทคอมนะครับทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางช่องเก้าลูกพี่ลูกน้องนะครับเล่นกับพี่โน่นะครับผมใช่
เออ รู้จริงรู้จริงนะคะ
รู้จริงรู้จริง
นะคะชอบไหมคะ ชอบมากเนี่ยนะคะตามมาถึงนี่เลยทีเดียว
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานละครทีวีนะครับผมก็จะเริ่มถ่ายทำประมาณพฤศจิกายนนี้ครับกับละครทีวีเรื่องบัลลังก์เมฆนะครับผมรับบทเป็นปรกในเรื่อง
ค่ะ อ่า
นะครับเป็นลูกที่คุณแม่ไม่รัก
ค่ะ
ที่ แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่น รอดูนะครับคิดว่าประมาณปีหน้าประมาณกลางปีหน้าน่าจะได้ดูกันทางช่องวันนะครับผม
ค่ะ นี่คือผลงานที่กำลังจะเตรียมออกมาให้แฟนๆได้ชมด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าความสามารถบทบาทเนี่ยเขาไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียวนะเขาเป็นนะคะนักร้องประกวดมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เออเจ็ดขวบเริ่มร้องเพลงครับ
เริ่มร้องเพลงนะคะเริ่มมีการประกวดร้องเพลงมาโดยเฉพาะเพลงไทยลูกทุ่งนี่ชื่นชอบมากเลยทีเดียว
เริ่มร้องเพลง ใช่ครับใช่ครับ ชอบมากๆครับผม
นะคะนอกจากผลงานทางด้านของการร้องเพลงแล้วก็มีเพลงประกอบละครมากมายมีละครเวทีด้วย
ครับผมโอ้โหทำการบ้านมาดีมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะศึกษาในชีวิตในเคที่ศึกษาแค่การเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ
เคที่ชื่อเคที่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
เคเคที่นี่คือชื่อตั้งแต่เกิดหรือว่าเพิ่งมาเป็น
เพิ่งมาเป็น
อ๋อชื่ออ๋อ
เพิ่งติดเพิ่งติดโรคมาบางคนก็เรียกเคที่บางคนก็คาที่บางคนก็เทขี้แล้วจะจะเรียกเรียกมาเถอะ
อ๋อ ครับผม
เออ
เออดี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 
บางคนก็แบบเอออยากให้เราดูน่ารักก็เรียกเฮ้ยเจ้าที่
เออนี่น่ารักนะ
เออเจ้าที่
ครับ ขอคำถามต่อไปครับเจ้าที่ครับ
ค่ะคำถามต่อไปคุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะคุณกันนะคะ ตอนนี้การเรียนอยู่เนาะเรียน
ครับเรียนปีหกครับ
ค่ะ
หลายคนหลายคนคิดว่าเรียนเรียนหมอหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม
ตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรคะ
เรียนคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
เศรษฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อนะคะนี่เลยมาถึงคำถามเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ อ่ะ มีความสุขมากครับ เพราะว่าเรียนกับน้องๆครับผม
คุณจะได้รับการเคารพเป็นอย่างดี
ได้รับการเคารพมากแล้วก็คือจริงๆไม่ใช่รุ่นน้องเป็นรุ่นหลานแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เรียนเนี่ยจะมีแบบว่ารุ่นพี่รหัสน้องรหัส
เออ ค่ะ
อันนี้เป็นลุง
ตอนนี้เราเป็นเราเราแทบจะว่าการดำรงวาระตำแหน่งของการที่มหาลัยเนี่ยเกือบจะได้เป็นอธิการแล้วใช่ไหมคะ
เป็นรุ่นลุง ครับ โอ้ นะฮะ
ไม่ ก็เมื่อกี้การบอกว่าเรียนกับน้องๆไงแทบจะเรียนกับหลานๆเลยอย่างเงี้ยจะให้พี่เปรียบเทียบกับอะไร
ครับผม มาเต็มนะครับคืนนี้
เขาเล่นนะรักดอกจริงหยอกเล่นนะคะคุณกัน
ครับ ไม่จริงแล้วผมผมอยากอยากเรียนจบไปเร็วแหละแต่ว่าผมผมรักการเรียน
อ่า ค่ะ
ครับก็ รักในสถาบันเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็รักในในเรื่องของ
ค่ะ
ผมคิดว่าการเรียนมันเป็นสิ่งที่ไม่มีไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะใช่
นะครับ
ไม่ต้องสิ้นสุดนะคะเรียนไปเรื่อยๆ
แต่ผมอยากสิ้นสุดเร็วมากๆเพราะว่าเหนื่อยมากเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า happy กับการเรียน
happy ครับ happy ครับใช่ครับ
happy กับการเรียนนะคะเพราะว่ายังไงซะการศึกษาก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราด้วยเหมือนกัน
มากๆคือ
คุณกันชอบอ่านหนังสือไหมคะ โดยส่วนตัวหมายถึงว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นหนอนหนังสือไง
ครับ
ได้ยินแว่วๆว่าเป็นหนอนหนังสือ
คือตอน ผมผมเคยเรียนเก่งอยู่ช่วงหนึ่ง
เห็นไหมทุกคนจะมีช่วงช่วงแบบนี้แหละ
ช่วงประถมปประมาณปสี่ปห้าปหกนี่เป็นจุดพีคของชีวิตมากๆนะครับตอนนั้นนี่คือเราเราจะเรียนอยู่
ค่ะ
อันดับหนึ่งในสามของของสายชั้นคือสายชั้นนี่คือทุกห้อง
ค่ะ จ้ะ
และคะแนนเฉลี่ยเป็นแบบ ที่หนึ่งในสามของสายชั้นมาตลอด
อืม
แล้วก็เคยเป็นตัวแทนไปแข่งแบบในระดับจังหวัดด้วยแบบแข่งแบบวิทยาศาสตร์แข่งภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
เก่งมาก
ค่ะ
แต่
เชื่อค่ะเชื่อ
แต่ชีวิตจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าพอวันหนึ่งครับเรามาเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
อืม
ตื่นเต้นไง เด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยทำไมแต่ละคนเขาใส่แว่น แบบใส่แว่นดูเด็กเรียนจังเลยแล้วก็ด้วยด้วยสังคมที่เรายังไม่คุ้นชินนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเราก็แบบเริ่มประหม่าแล้วก็เริ่มแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ
ช่วงแรกๆของการเรียนที่สวนกุหลาบเนี่ยอาจจะแบบว่า เกรด drop ลงมานิดนึง
อืม
นะแต่ว่าก็ยังโชคดีที่ว่าเราก็ยังยังได้เพื่อนที่ดี
ค่ะ
ซึ่งผมจะบอกว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนที่ดีแล้วเราจะพักเอ่อชักชักจูงกันไปในทางที่ดีจะชวนกันอ่านหนังสือชวนกันแบบว่าแบ่งเวลาที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้การเนี่ยตั้งแต่ช่วงเอ่อมสองถึงมหกเนี่ยเนื่องจากได้เพื่อนดีครับก็เลยได้อยู่ห้องคิงมาตลอดนะครับในทุกๆปีที่อยู่สวนกุหลาบ
ค่ะ จ้ะ เรียกได้ว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของห้องสมุดใช่ไหมคะอยากจะถามพี่กันตรงนี้ว่ามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับห้องสมุดในปัจจุบันบ้าง
ถูกต้องครับ เอ่อสำหรับห้องสมุดในปัจจุบันผมคิดว่ามีการพัฒนาที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับในเรื่องของของความกว้างขวางแล้วก็ความที่ครอบคลุมในเรื่องของสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับอย่างเช่นของของการเนี่ยที่มอเกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะมีเอ่อเหมือนกับว่าเป็นเป็นห้องสมุดที่มากกว่าห้องสมุดละมันคือเรื่องของการที่เราเข้าไปใช้แล้วก็แล้วก็เหมือนกับได้ทดสอบตัวเองด้วยในเรื่องของมาตรฐานต่างๆในการที่จะวัดความรู้ว่าเราสามารถ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีเกณฑ์ในความรู้ในด้านภาษาอังกฤษหรือด้านต่างๆมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่น
ค่ะ
Can you solve Can you solve
งงง
เค ยู Solve นะครับที่มอเกษตรจะมีมีมีการให้นักเรียนเนี่ยนำแบบทดสอบ
Yes ค่ะ
จากจากภาษาอังกฤษ แล้วก็เอาเข้าไปใช้กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูว่า key หรือว่า
อืม
ไอ ดี ของแต่ละเล่มเนี่ยคืออะไร แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีข้อสอบมาให้
ค่ะ
แล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บจะรู้เลยว่ามาตรฐานของเราอยู่ในเกณฑ์ไหน
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่
อ๋อ
เป็นมากกว่าห้องสมุดละมันคือการที่เราได้เข้าไปทดสอบตัวเองด้วยครับ
เป็น self learning ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
นะคะโอ้โหถือว่าห้องสมุดปัจจุบันมีการพัฒนาขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเข้าไปใช้ประโยชน์มันยังไงนั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะอีกคำถามต่อไปค่ะคุณกันคะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะเป็นอย่างไรบ้าง
อันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็แล้วก็ผมจะบอกว่าผมเคยผิดพลาดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยทำให้ผมต้องเรียนถึงหกปี
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผิดพลาด ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังคือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมประกวด The Star เสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ก็พอประกวดตอนนั้นอยู่ประมาณปีหนึ่งครึ่ง ปีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็คือยังไม่รู้ว่าการเป็น The Star ต้องทำอะไรบ้าง จะต้องมีงานเยอะมากน้อยแค่ไหน เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มดังแล้วว่ะ
ค่ะ
มีคนแบบว่ามานู่นนี่นั่นงานเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันต้องแบ่งเวลายังไง
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจ drop เรียนครึ่งปี
ค่ะ
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆครับ
ตอนนั้นก็คือตัดสินใจ drop เรียนเลย
ใช่แล้วก็พอ drop เรียนปุ๊บงานไม่มาครับ
ค่ะโชคดีที่เคที่ก็ยังทำงานที่นี่เหมือนกัน
<laughs> ไม่ไม่คือมันมันมีงานแหละ มันมีงานแหละก็คืออาจจะแบบไม่ทุกวันแต่ว่า
อืม
เรื่องของการเรียนเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือวันไหนที่เราไม่ได้เรียนหนังสือหรือว่าหรือว่าเราขาดส่วนหนึ่งในชีวิตในเรื่องของการเรียนไปเนี่ยมันเหมือนชีวิตเราไร้ค่าครับ
ค่ะ
ผมจะบอกว่าทุกครั้งที่เราที่เราไปเรียนหนังสือหรือว่าทุกครั้งที่เราได้ไปเจอเพื่อนๆนั่งเรียนหนังสือด้วยกันมันคือชีวิตเราได้ได้ทำหน้าที่ของของการเป็นลูกที่ดีของการเป็นนักเรียนที่ดีแล้ววันหนึ่งพอเราไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันขาดหายไปอะไรบางอย่างมากๆแล้วก็เราเราเป็นนักร้องก็จริงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราแบบเฮ้ยยังไม่ได้เต็มเต็มกับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตคือการเรียน
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ต้องทำมากๆนะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของการเรียนมากๆเหมือนกันตรงนี้ครับ
อืม ค่ะนั่นคือมุมมองแนวคิดของพี่กันเดอะสตาร์นะคะในการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยบางคนอาจจะว่าอุ้ยเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่บ้านธุรกิจดีมากฉันลาออกจากเรียนดีกว่าอะไรแบบนี้นะปรากฏว่าลาไปลูกชิ้นขาดตลาดนะจ๊ะหนูนะคะทำก๋วยเตี๋ยวไปได้เลยทีเดียวนะอ่ะคำถามสุดท้ายนะคะคำถามสุดท้ายเมื่อกี้ได้ประโยชน์กันไปแล้วนะจ๊ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยแบ่งเวลาทำงานเรียนยังไงจ๊ะ
ครับก็เอ่อจริงๆแล้วต้องต้องคุยกันครับอันนี้เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารคุยกันระหว่างระหว่างคิวเซ็นเตอร์ในการรับงานของเราว่าเออเอ่อวันไหนที่เราที่เราจำเป็นจริงๆที่ต้องไปเรียนหนังสือแล้วก็ไม่สามารถที่จะขาดได้ก็ต้องบอกเขาว่าเออวันนี้เออต้องห้ามลงคิวงานนะครับก็ต้องบอกเขาไปแล้วก็จะลงคิวว่าเออเรียนหนังสือทุกวันทุกวันทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ คืออย่างเทอมนี้ครับของการเรียนหนักมากก็คือเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเรียนทุกวันเพราะว่าลงไว้เจ็ดตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าปีหน้าปีนี้ครับปีนี้จบละปีนี้เพราะว่า
อืม
เย้
รับรองว่าวันรับปริญญากันนี่โอ้โห
เดี๋ยว จบแล้วพาไปเลี้ยงโอเค นะครับ นั่นแหละครับก็ต้องมีการแบ่งแบ่งเวลามีแบ่งแบ่งคิวที่ดีหรือว่าวันไหนที่เอ่อเป็นงานจำเป็นจริงๆ
ค่ะ